ขา3ของ Lancer ความสามารถในแต่ละท่ามีอะไรบ้าง สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Draconia Saga เตรียมพร้อมรับความสนุกในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ เปิดตัวเกมอย่างเป็นทางการ เหล่านักล่ามังกรเตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาลุยกันสำหรับ part นี้ก็จะเข้ามาสู่ช่วงตำราควรรู้คู่มือการเล่นคลาส3คาวาเลียหรือคลาสตั้งต้น Lancer ข้อพิเศษของคลาสนี้เราสามารถตั้งเปลี่ยนกระบวนท่าได้ จะเป็นกระบวนท่าป้องกัน เพื่อเล่นเป็นสาย full ตั้งรับ หรือจะเป็นกระบวนท่าโจมตี เพื่อเน้นไปทางสาย damage การที่เราจะปรับเปลี่ยนกระบวนท่าไม่ว่าจะโจมตีหรือป้องกัน เราสามารถกด skill ตรงนี้ได้เลยนะครับของ Lancer ถ้ายกโล่มาตั้งป้องกันแบบนี้ skill ก็จะถูกปรับเปลี่ยนแล้ว นี่เห็นไหม เราก็กดใช้งานได้แบบปกติ และถ้าเรากดอีกทีนึงก็เป็นการสลับกระบวนท่าโจมตีทำให้แต่ละ skill ก็จะมีความสามารถไม่เหมือนกัน และยังเติมเต็มพรสวรรค์ของ skill ได้ด้วยวงล้อ skill นะครับ ให้ตัวละครมีลูกเล่นและโหดมากยิ่งขึ้นได้ ถึงแม้ว่าเราจะเล่นสายเดียวกัน ตัวละครเหมือนกัน แต่เวลาเราเลือกใช้งาน skill และอัพพวก passive หรือพรสวรรค์ไม่เหมือนกัน ก็จะเกิดผลแตกต่างกันไปนะครับ ยิ่งกว่านั้นเขายังมี Magic Sight ให้เราติดตั้งคิวไบเพื่อที่จะเสริมค่า stack หรือ damage ของ skill ให้มากยิ่งขึ้น การเสริมพวกความสามารถของ skill เนี่ยจะมีความสำคัญมาก งั้นเดี๋ยวเรามารู้จัก skill กันก่อนนะครับ ถ้าเราเล่นกระบวนท่าป้องกัน skill ลมโหมพุ่งแทง เขาจะพุ่งไปยังพื้นที่ด้านหน้า 3 ครั้ง และสร้าง damage กายภาพ 94%เมื่อโฟกัสเริ่มทำงาน skill นี้จะทำให้เกิดความเหนื่อยล้า ซึ่งจะอยู่เป็นเวลา 3 วินาที ส่วนถ้าเป็นกระบวนท่าโจมตี การสร้าง damage กายภาพนะครับก็จะอยู่ที่ 159%จากป้องกัน 94 และเมื่อวิถีแห่งสงครามเริ่มทำงาน skill นี้จะทำให้เกิดผลทลายเกราะ ซึ่งจะอยู่เป็นเวลา 3 วินาทีด้วยกันแอนิเมชัน skill ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แทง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 ดูอีกข้างหนึ่ง แทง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  skill ต่อมานะครับ พุ่งจู่โจมดุเดือด โล่ฟาด การย้ายตำแหน่ง บวก damage พุ่งถาโถมเข้าใส่เป้าหมายเพื่อสร้าง damage กายภาพ 99%แล้วทำให้เกิดโฟกัส ซึ่งจะอยู่นาน 3 วิ ผลของโฟกัสเนี่ยจะบวก def ให้ 5%นะครับแอนิเมชันของ skill นะครับก็จะเป็นแบบนี้ ยกโล่แล้วก็พุ่งกระแทก skill ถัดมานะครับรัศมีดาราโล่ฟาด การลด damage โล่สะท้อน การลด damage เพิ่มขึ้นอย่างมากเป็นเวลา 1 วิ เมื่อถูกโจมตีหรือระยะเวลาสิ้นสุดลง ท่านจะเคลื่อนไหวไปข้างหน้า แล้วโจมตีศัตรูในพื้นที่รูปโคนทางด้านหน้า ซึ่งเราสามารถเลือกเปิดใช้งานอัตโนมัติก็ได้ หรือว่าจะปิดเอาก็ได้เหมือนกันนะครับ เวลานั้นถ้าเราถูกโจมตีนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตั้งโล่แล้วฟาดเหมือนเคาน์เตอร์ skill ถัดมานะครับกระบวนท่าพายุหมุนโล่ฟาด หน้าตาของ skill ก็จะเป็นแบบนี้ เขาจะหมุนไซโคลนให้เลยนะ และอีกหนึ่ง skill ทิ้งดิ่งทำลายสิ้นโล่ฟาด ซึ่งเขาจะสร้างความเสียหาย damage กายภาพถึง 136%ในการกระโดดขึ้นไปกลางอากาศ แล้วก็แทกลงสู่พื้น พร้อมทำให้เกิดโฟกัส ซึ่งจะอยู่นาน 3 วิ หน้าตาของแอนิเมชัน skill ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โดดและทุบโคตรแรง และในส่วนของกระบวนท่าโจมตี เขาจะมีพุ่งจู่โจมดุเดือด เดี๋ยวยกโล่ออกก่อน skill แทงจะเหมือนกัน แตกต่างเลยก็คือจะเป็น skill นี้นะครับพุ่งจู่โจม ต่อมารัศมีดารา อันนี้เขาจะทำการปาโล่สร้าง damage โดยรวม 100%อย่างต่อเนื่องไปยังพื้นที่วงกลมที่จะมีจุดศูนย์กลางตรงเป้าหมาย โอกาสคริจะเพิ่มขึ้น 10%ต่อศัตรูที่มีทลายเกราะเมื่อวิถีสงครามเริ่มทำงาน เวลาเราใช้ skill นี้ปุ๊บลมโหมพุ่งแทงตามต่อด้วยรัศมีดารา การติดคริเราก็จะง่ายขึ้นนะครับเขาก็จะปาโล่ไปแบบนี้ skill ถัดมากระบวนท่าพายุหมุน สร้างความเสียหายแบบต่อเนื่อง เมื่อวิถีแห่งสงครามเริ่มทำงาน skill นี้จะทำให้เกิดทลายเกราะ 3 วิด้วยกันแบบนี้ครับ ปั่นหมุนได้นะ ส่วนทิ้งดิ่งทำลายสิ้น หลังจากที่เราใช้งานเรียบร้อยแล้วปุ๊บ จะเกิดวิถีแห่งสงครามจะอยู่ 3 วินะครับ จะได้ buff แบบพิเศษ เวลานั้นเราก็ไปต่อยอดด้วย skill อื่นๆ ก็ได้ ด้วยความที่ว่ามี 2 โหมดของ Lancer ทำให้เราเล่นได้ทั้งรุกและรับง่ายมากในทุกกิจกรรม และเป็นตัวสำคัญในการลงด่าน ยิ่งไปกว่านั้น ในส่วนของวงล้อ skill เราสามารถเลือกอัพ passive ที่เราจะเล่นได้ เขาก็จะมีตั้งแต่ยิ่ง SP สูงเท่าไหร่ damage ที่สร้างก็จะเยอะมากขึ้น เปิดใช้งานก็ตั้งแต่เลเวล 23 ขึ้นไปนะครับ ถ้าอยากจะอัปเกรดเลเวล skill เพิ่มมากขึ้นเลเวลตัวละครต้องสูงขึ้นก่อน แต่แน่นอนนะครับการอัพพวกนี้ต้องใช้แต้ม skill เราต้องบริหารให้ดี เลือกดูว่าเราจะอัพสายไหน ตรงนี้เพิ่ม damage แล้ว อันนี้นะครับเมื่อไม่มีสมาชิกคนอื่นอยู่ในหน่วย ยกเว้นฟอกเลีย damage ก็จะเพิ่มมากขึ้น ถ้าเราอัพตรงนี้ก็เหมาะเป็นสายโซโล่ยิ่งอัพเยอะการบวก damage ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ แน่นอนบางช่องเนี่ยเราต้องอัพไปเพื่อปลดล็อกหรือเป็นทางผ่าน เราไม่จำเป็นต้องอัพเต็มก็ได้ อย่างอันนี้นะครับปณิธานอันเร่าร้อน skill ultimate เปลี่ยนความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ ให้กลายเป็นพลังที่ร้อนแรง พร้อมใช้โล่กุยทาง เบื้องหน้า พุ่งชาร์จเป้าหมาย และสร้าง damage 1ครั้งแก่ศัตรูตามเส้นทาง หลังจากชาร์จสิ้นสุดลงจะสร้าง damage 3ครั้งแก่ศัตรูในพื้นที่วงกลม ซึ่งมีจุดศูนย์กลางอยู่ตรงเป้าหมาย แล้วสร้าง damage กายภาพรวม 630%อัตรา Def Break จะเพิ่มขึ้น 1.8 เท่า cooldown 120 วิ ส่วนมากพวกนี้ก็ต้องอัพนะครับเนี่ยเพิ่มโอกาสการติดคริให้มากขึ้น แล้วไปต่อในสายอื่น ใน skill ที่เราต้องการ เขาก็จะมีบวกพลังโจมตีพื้นฐาน อัตรา Def Break เราต้องเลือกเล่นเป็นสายๆไล่ไปเพื่อปลดความสามารถของ skill ก็ได้ แบบนี้ไปก่อนนะครับ ยิ่งอัพเลเวล skill สูง แน่นอน status หรือเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะบวกสูงขึ้น แต่การอัพพวก skill อาจจะใช้แต้มเยอะหน่อย เขาก็เลยมีแบบแผนให้เราเลือกอัปเกรดนะครับ ไม่จำเป็นต้องอัพทุก skill แต่เดี๋ยวผมอัพพวก skill พวกนี้ไปให้หมดก่อนแล้วกันนะครับ เปิดแล้วก็ใช้งาน ในกรณีที่เราอัพ skill ไม่ถูกใจเราสามารถ reset ได้นะครับ เพื่อเลือกสายใหม่ ส่วนแต้ม skill เราจะสามารถหาได้จากไหน หาได้จากการเพิ่มเลเวลของตัวละคร เพิ่มเลเวลนักล่ามังกร เปิดจากหีบโลก แล้วก็เพื่อนทำอาหาร หลังจากที่เรา set skill เรียบร้อยแล้ว ต่อมาอย่าลืมไปใส่ Magic Sight หรือ Q Bite ชนิดต่างๆนะครับ ตามแล้วแต่ skill ที่เราจะเลือกลง ยิ่งมีของเยอะก็จัดไปนะครับ ใส่ๆไปให้หมด บางอันก็จะมีพวกทลายเกราะ บางอันก็จะมีเสริมอัดทุบฟาดแทง และอเนกประสงค์ก็มีเหมือนกัน พอเมื่อเราได้ skill ที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ก็ไปลองทดสอบต่อสู้กันดู มาเข้าสู่โลกหอคอยแห่งความฝัน auto ไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปลองสายโจมตีก่อนนะ แบบนี้นะครับ พุ่งแทง เดินแทง แล้วก็ปั่นนะครับ แบบนี้เลย ใช้งาน skill โดดไป แล้วก็จิ้มแทง หลบแป๊บ แทงไปอีก นี่แหละครับ สาย damage ก็เลยจะค่อนข้างแรงหน่อย คราวนี้เดี๋ยวเราก็ลองสายตั้งรับบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ถ้าเราเอามาต่อสู้แบบนี้นะ เปลี่ยนกระบวนท่าก่อนนะครับ ให้เป็นแบบตั้งรับ แล้วก็จัดไป auto มีควงเหมือนกัน skill หนัก โดนตีแบบหนักหน่วง ก็ยังยืนไหว ยืนสบาย อย่างว่าอันนี้เป็นชั้นสูงนะครับ หลบแป๊บ การตีพวกมังกรในหอคอยถ้าพลังต่างอ่ะ เราต้องมีหลบ skill ด้วย แต่ความแรงบอกเลยนะ โห แรงไม่แพ้กันเลยนะครับ <laughs> หมายถึงลูกน้องนะ <laughs> โยก ลูกน้องก็แรง เราก็แรง จิ้มแทง3ที แล้วปั่นจู่โจมโจมตีเข้าไป เรียบร้อยครับ mission clear แบบนี้เลย ไหนลองเกรด160 ดูซิ กับ BP ที่มีความต่างสูงมากขึ้น แล้วก็ใช้เป็นเซตโจมตีนะครับ จัดไปแทงนะครับ ติดต้านงานมาแล้วจังหวะนี้ บอกเลยว่าโดนโคตรแรง แต่เรียกมังกรศึกมาก่อน นี่เลยครับ พอมีมังกรศึกส skill เนี่ยก็จะถูกเพิ่มความสามารถให้มากขึ้น ความแรงก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับ เบรกเกาะบอสเรียบร้อย skill ไป ยังอยู่ในช่วงเวลามังกรศึกอยู่ ถึงจะหมดแล้ว เดินออกมาก่อน โดดทุบเข้าไปครับ หลบ skill และปั่นหลัง Lancer เราสามารถสู้ตัวละครที่มีความต่างได้ ได้เชื่อผมสิ โดดหลบ skill อย่านะ อย่านะ หลบแป๊บ จู่โจมแทงเข้าไป ขอหลบก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปลองต่อสู้โคลอเซียม ลองดูกันหน่อยว่าจะเป็นยังไง โอ้ยโดนตันโดนตัน skill เข้าไปเรียบร้อย จบได้ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ไหนลองดูกันนักธนูหน่อยแล้วกันนะครับ เฮ้ย โล่เข้าแทง คือถ้าเขาเข้าถึงตัวได้เนี่ย โอกาสการต่อสู้ชนะจะสูงมาก แทงไปแทงไปเรียบร้อยครับ มีตันมี slow แล้วก็ไปเจอ dancer ชาร์จโล่แล้วตี <laughs> เรียกได้ว่าตัวละครละลายไปเลยครับ ลงดันก็ดีผ่านด่านก็ได้ ต้องต่อสู้แบบนี้กับมังกร มากี่ตัวเราก็ไม่หวั่น กระทืบเท้าแล้วใส่ไป แค่ชาร์จ skill ไม่กี่ทีก็หายไปแล้ว และตัวนี้ยูนิคอร์น เรียบร้อย ลงนอนเหมือนกัน เราเจอฟิโอน่ากลายพันธุ์หีบใหญ่ต้องโหดมากขึ้น โอ้โห ดูฉากการเปิดตัวของเขานะครับ แต่ก็น่าจะไม่คณามือ ปั่นไปแล้ว แล้วก็จิ้ม โดดใส่เข้าไปอีกทีนึง ปิดฉาก part นี้ก็พาเพื่อนๆมาดู skill ความสามารถคาวาเลีย อันนี้เป็นแค่คลาส3นะฮะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปสู่ Dragoon เพื่อให้รู้ว่าเขามี skill อะไรบ้าง และเกม Draconia Saga ไม่ได้มีแค่ skill เขายังมีในส่วนของพรสวรรค์ อัพให้ถูกทางก็จะดึงประสิทธิภาพมาได้มากโข เนี่ยแหละไกด์ควรรู้ข้อมูลคลาสอาชีพ ฉะนั้นอย่าลืมมาลงทะเบียนล่วงหน้ากันเยอะๆนะครับกับ Draconia Saga 1เกมภาพสวย skill สุดว้าว แฟชั่น สัตว์ขี่จัดเต็ม ที่เราสามารถเล่นได้แบบ cross-platform ทั้งบน PC และมือถือ ลิงก์ผมก็จะใส่ไว้ที่ใต้ล่างคลิป เตรียมความพร้อมและมาเล่นกันเยอะๆนะครับ